ไปที่กระทรวงยุติธรรมวันแรก ตั้งแต่เช้าก็เจอการโกหกของกระบวนการยุติธรรมไทย ข้าราชการกระทรวงยุติธรรมร่วมกันโกหกแม้กระทั่งพี่น้องคปทที่ไปอยู่หน้ากระทรวง การโกหกนั้นมันไม่เนียนทำให้คปทจับผิดได้ เราไปตั้งแต่สิบโมงได้รับการประสานบอกรัฐมนตรียุติธรรมไม่ได้อยู่ที่กระทรวง รัฐมนตรีอยู่ด้านนอก บ่ายโมงกว่าเชิญพวกเราเข้าไป พูดคุยกับที่ปรึกษา รัฐมนตรี ตัวแทนพวกเราผมนานัสเซอร์ทนายสอนและทนายมิ้น สองสามท่าน ก็ ไปตามคำเชิญของรัฐมนตรีเขา ตอนแรกบอกรัฐมนตรีไม่อยู่ที่กระทรวง แต่พอเข้าไป ทีวีในกระทรวงบอกว่า รัฐมนตรีกำลังประชุมอยู่ชั้นสิบ นี่มันกระทรวงยุติธรรมหรือกระทรวงการโกหกแห่งชาติ แค่ความยุติธรรมในการพูดความจริงเฉพาะรัฐมนตรีอยู่ไม่อยู่ในกระทรวงคุณยังโกหก คือมันไม่เนียนเราเข้าไปเจอ แล้วลืมเคลียร์ ลืมปิดทีวีที่บอกว่ารัฐมนตรีประชุมอยู่ชั้นสิบ มันร่วมกันโกหกตั้งแต่ทักษิณจนกระทั่งโกหกแม้กระทั่งว่ารัฐมนตรีอยู่ไม่อยู่ในกระทรวง เรื่องทักษิณชินวัตรคุณก็ไม่ได้พูดความจริง คุณก็ไม่กล้าที่จะพูดความจริง ยี่สิบสอง สิงหา ทักษิณชินวัตรลงเครื่องที่ดอนเมืองสุขภาพร่างกายแข็งแรงโบกไม้โบกมือ เป็นนักโทษ วี ไอ พี ที่ไม่ได้ถูกจองจำไม่ได้ถูกพันธนาการด้วยกุญแจมือ ใส่สูทผูกไท เดินทางจากดอนเมืองมาฟังคำพิพากษาศาลฎีกาที่บริเวณสนามหลวง ยี่สิบสอง สิงหาฟังคำพิพากษาศาลตัดสินว่าทักษิณต้องติดคุกเด็ดขาดแปดปี หมดอายุความไปหนึ่งปี หมดอายุความไปหนึ่งคดี เหลือสามคดีรวมแปดปี ทักษิณเข้าเรือนจำไปสิบสามชั่วโมง วันถัดมายื่นขออภัยโทษลดโทษเหลือเด็ดขาดหนึ่งปี คำพิพากษาให้ทักษิณติดคุก ลดโทษเหลือหนึ่งปี แต่ระเบียบราชการพาทักษิณหนีออกจากคุก นี่มันหนีตามระเบียบจริงๆ ระเบียบราชการพาทักษิณออกจากคุกโดยอธิบายว่าทักษิณป่วย วันนี้เก้าสิบวันที่ทักษิณป่วย นอนติดเตียงอยู่โรงพยาบาลตำรวจ ถ้าเป็นคนที่บ้านผมเขาก็ทำใจแล้วแหละถ้าญาติพี่น้องป่วยขนาดนี้เก้าสิบวันละ สิ่งที่ป่วยวันนี้ไม่ใช่ทักษิณชินวัตร สิ่งที่ป่วยวันนี้คือกระบวนการยุติธรรม กระบวนการยุติธรรมไทยที่ป่วย ป่วยที่ไม่กล้าพูดความจริง ป่วยที่ไม่กล้าบังคับใช้กฎหมายให้เกิดความเท่าเทียม คุณจะอธิบายยังไงเก้าสิบวันที่ผ่านมา พอจะครบสามสิบวัน บอกทักษิณป่วยต้องผ่าตัด พอจะครบหกสิบวัน เข็นทักษิณออกมาโชว์ ผ่านมาเก้าสิบวัน เหลือแต่สวดบังสกุลละพี่น้องครับ นี่ว่าจะนิมนต์พระไปสวดบังสกุลให้ให้เขาหายป่วยไวๆอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ด้วยความหวังดีนะไม่ได้แช่ง คืออยากให้ทักษิณหายป่วย นอนติดเตียงมาเก้าสิบวัน นายกจัดการเรื่องอื่นได้รวดเร็วมาก แอกอาดจะบินไปต่างประเทศยังเรียกอธิบดี ดี เอส ไอ มาด่าที่สนามบินสุวรรณภูมิ เรื่องอื่นเร็วมากแต่นี่เก้าสิบวัน ที่ทักษิณอยู่โรงพยาบาลตำรวจเป็นเจ็ดสิบวันที่ รัฐบาลเศรษฐาเข้ามาบริหารประเทศ เจ็ดสิบวันที่เศรษฐานั่งนายกรัฐมนตรี เจ็ดสิบวันที่เศรษฐาไม่รู้ว่าทักษิณไม่ได้ติดคุก มีแต่พี่น้องประชาชนเท่านั้นที่บอกว่าทักษิณต้องกลับไปติดคุก